ขออนุญาตประกาศค่ะคลิปนี้จะทำมาในโครงงานวิชาประวัติศาสตร์ศิลป์ค่ะเพื่อเป็นแนวทางความรู้แก่ผู้ที่สนใจ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย หากข้อมูลที่พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงศิลปะในยุคโรแมนติกค่ะ ศิลปะโรแมนติกนี่ก็จะโรแมนติกสมชื่อไหมเรามาดูกันนะคะว่าศิลปะแบบโรแมนติกนะคะเป็นยังไง ศิลปะแบบโรแมนติกจะเป็นศิลปะรอยต่อแบบนีโอคลาสสิกค่ะ แสดงถึงเรื่องราวที่ตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็คุณค่าทางอารมณ์ของผู้สร้างแล้วก็ผู้ดูแลนะคะ ศิลปินที่สำคัญของชาวโรแมนติกเลยนะคะ จะได้แก่เจริโค ผลงานจิตรกรรมที่มีชื่อเสียงมากเลยนะคะ คือการอับปางเรือของเมดูซ่าค่ะ เชื่อว่าทุกคนหลายคนน่าจะเคยเห็นนะคะ แล้วก็จะมีคุณเดลาคัวค่ะ ชอบเขียนภาพที่แสดงถึงความตื่นเต้น อย่างเช่นภาพนี้นะคะ จะเป็นภาพการประหารที่ทิชิโอค่ะ ความตายของซาดานาปานค่ะ แล้วก็คุณวิลเลียมเทอร์เนอร์นะคะ ฟรานซิสโกโกยาค่ะ ชอบเขียนภาพแสดงการทรมาน การฆ่ากันในสงคราม คนบ้า แล้วก็มีคนเปลือยด้วยนะคะ ภาพเปลือยก็จะเป็นภาพเปลือยของมายาค่ะ ถือว่ายุคนี้รุนแรงฉูดฉาด แล้วก็มีการพัฒนามาจากสมัยก่อนๆที่เคยได้เล่ามาเลยนะคะโดยในยุคนี้นะคะ จะหันมาทำตามอารมณ์มากขึ้นค่ะ แล้วก็เน้นทำตามความต้องการนะคะ แล้วก็ความรู้สึกของตนเองอย่างเสรีมากขึ้น งานจิตรกรรมสมัยโรแมนติกเนี่ยนะคะ ก็จะใช้สีแสงแล้วก็เงาค่ะ เน้นรุนแรงค่ะ แล้วก็มุ่งให้เกิดการสะเทือนอารมณ์อย่างที่บอกไปนะคะ
Oh no!